ThanTalk สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการ Diary Manga กันอีกเช่นเคยครับผมซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กับหนังสือ2เล่มครับผมที่ผมก็ได้มีโอกาสครับผมได้อ่านเนาะซึ่งจริงๆเนี่ยผมไม่ได้คิดว่าผมจะได้อ่านหนังสือเรื่องวิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อยทั้ง2เล่มนี้นะครับผมเพราะว่า ส่วนตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นรูปเล่มไม่ได้เห็นหน้าตาเลยครับผมเป็นการเซอร์ไพรส์นั่นเองครับผมก็ พอดีครับผมว่า ทางด้านเพื่อนของผมเนาะเขาก็ไปที่ทางร้านหนังสือ แล้วก็ได้โทรมาบอกครับผมว่าอยู่ร้านหนังสือนะจะเอาหนังสือเรื่องอะไรไหมผมก็โอเค list ที่ผมยังขาดอยู่เนาะพอได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นก็หยิบมาให้หน่อยสักหนึ่งเล่มอะไรก็ได้เรื่องอะไรก็ได้ซึ่งเพื่อนก็ได้ทำการเซอร์ไพรส์ครับผมเป็นวิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อยในครั้งนี้ด้วยเนาะก็นี่ครับผม ก็รู้สึกดีครับผมที่ ได้อ่านเนาะแล้วก็ว่าได้มีโอกาสด้วยครับผมเพราะว่าหนึ่งในเรื่องที่จริงๆผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าผมจะได้อ่านเนาะเพราะว่าครั้งแรกเลยที่เห็นก็ค่อนข้างตกใจกับการที่เราได้เห็นตัวหน้ากระดาษที่มันค่อนข้างโล่งๆแล้วก็มีตัว ละครหลักพระเอกของเราพร้อมกับโลโก้หนังสือซึ่งมันให้ความรู้สึกค่อนข้างโอ s คูลหน่อยๆครับผมค่อนข้างเก่าๆเนาะค่อนข้างดูเหมือนย้อนยุคแต่จริงๆแล้วมันค่อนข้างที่จะไฮเทคแล้วก็มีสาระมากๆเลยนะครับผม ปัจจุบันนี้ครับผมวิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อยเนี่ยออกมาทั้งหมด2เล่มครับผมพิมพ์ภายใต้สำนักพิมพ์ Net Comic นั่นเองครับผมเขียนโดยอาจารย์วาตารุมิโดรินั่นเองครับผมปัจจุบันนี้ราคาทั้งหมดสงวนอยู่ที่95บาททั้ง2เล่มเนาะก็ค่อนข้างแพงครับผม อาจจะเห็นได้ชัดเลยนะว่าค่อนข้างที่จะมีราคาแต่ว่าสิ่งแรกเลยที่ผมอยากจะพูดถึงครับผมนั่นก็คือตัวของปกเขา <laughs> ปกของเน็ตเนี่ยต้องใช้คำว่าบางทุกเล่มอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะคือผมก็ได้บทเรียนมาหลายอย่างแล้วแหละสำหรับ เน็ตปกบางเนี่ยซึ่งถ้าเคยได้อ่านนารูโตะครับผมในสมัยที่เป็นเวอร์ชั่นปกสันบางๆนะอันนั้นน่ะคือบางจริงครับผมอ่านเนี่ยผมต้องถอดนะคือจะมีสำนักพิมพ์อยู่ประมาณ2สำนักพิมพ์ครับผมที่เวลาผมอ่านเนี่ยผมต้องถอดปกออก1ก็คือเน็ตคอมิก2ก็คือ Vibukij ครับผมโดยที่เหตุผลต่างกันไปนะทั้ง2อันเนี่ยก็คือถ้าเป็นเน็ตเนี่ยผมถอดเพื่อป้องกันการเกิดความเสียหายระหว่างตัวปกครับผมที่มันค่อนข้างจะไปขูดกับตัวสันตรงนี้เนาะแต่ในทางของ Vibukij นี่ก็คือ มือเปื้อนครับผม <laughs> ปกเปื้อนแค่นั้นเลยครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการที่ อาจจะเป็นข้อเล็กๆน้อยๆหรือว่าเป็นกิมมิคของแต่ละสำนักจริงๆผมไม่อยากจะเรียกมันว่ากิมมิคแล้วกันแต่ผมพยายามที่จะให้ความรู้สึกว่า ทันมองมันเป็นกิมมิคไปแล้วกันเนาะ <laughs> เพราะว่านี่แหละครับผมเนื่องจากว่าตัวสันเนี่ยมันบางมากผมก็เลยต้องถอดอ่าน แล้วก็แต่ว่าอย่างอื่นผมก็ค่อนข้างโอเคนะผมไม่มีปัญหาอะไรกับของทางสำนักพิมพ์ Net Comic เลยเพราะว่าผมชอบส่วนตัวผมชอบมากเลยสำหรับ Net Comic เนาะเพราะว่าเป็นการ์ตูนที่ผมใช้คำว่า LC เรื่องที่มันค่อนข้างฮิตแล้วก็เรื่องที่ค่อนข้างในวัยสมัยก่อนนะเป็นค่อนข้างที่โดนผมค่อนข้างเยอะ สมัยก่อนเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะอ่าน Net Comic เวลาไปงานหนังสือเนี่ยเน็ตบูธของเน็ตนะผมก็จะไปแวะเวียนบ่อยๆครับผม ก็เลยเป็นเหตุผลให้ผมรู้สึกค่อนข้างผูกพันกับเน็ตมาพอสมควรเนาะเน็ตคอมิก ซึ่งนี่แหละครับผมก็เลยได้มาจริงๆเนี่ยเพื่อนซื้อมา1เล่มนะที่ผมฝากไปแต่ว่าเล่มที่2เนี่ยก็ได้ไปทำการ ตามหาอ่านให้ได้ครับผมเพราะว่าอ่านจบเล่ม1เนี่ยเล่ม2เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าใครอ่านเล่ม1จบนะเล่ม2เนี่ยเตรียมไว้เร็วๆเลยครับผมเพราะว่าอยากอ่านต่อมากๆเลย ก็นี่แหละครับผมวิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อยครับผมเป็นสายกีฬานะจริงๆเนี่ยถือว่าเป็นสายกีฬาเลยได้เลยครับผมและเป็นกีฬาที่ค่อนข้าง ใช้คำว่า แปลกแยกจากที่เราน่าจะเห็นเป็นพล็อตมังงะสักเท่าไหร่เนาะเพราะว่าหนึ่งเลยครับผมนี่ก็คือ ตอนแรกเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยอาจจะเห็นเหมือน นักฟุตบอลอะไรในลักษณะนี้ครับผมซึ่งเนื้อเรื่องมันก็ค่อนข้างที่จะมีดราม่าเล็กๆนะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นแรงขับเคลื่อนของตัวหนังสือมากกว่าดราม่าน้อยครับผมดราม่าไม่ได้เยอะมากแต่ว่าเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละจุดที่เราจะสามารถดำเนินเนื้อเรื่องได้นั่นเองครับผมโดยที่เนื้อเรื่องครับผมเปิดมาถึงคิโคะครับคิคุนั่นเองครับผมนี่ก็คือ คิคุซาโตะคุงครับผมคิคุซาโตะคุงเนี่ยปัจจุบันนี้อยู่ชั้นมัธยมปลายครับผมแต่ว่าพื้นเพของคิคุหรือว่าซาโตะคุงเนี่ยในสมัยก่อนเนี่ยแกเป็นนักฟุตบอลครับผมที่มีทักษะทางด้านการเล่นค่อนข้างดีเยี่ยมครับผมรวมกับคู่หู1คนนะแล้วก็ได้ไต่เต้าครับผมกับเพื่อนสนิทคนนั้นเพื่อที่จะได้เข้ามาเรียนในโรงเรียนม.ปลายแห่งนี้ครับผมที่เป็นที่เลื่องชื่อเกี่ยวกับชมรมฟุตบอลหรือว่าเป็นทีมฟุตบอลที่ค่อนข้างเก่งจนถึงสามารถไปในระดับฟุตบอลถ้วยในลีกต่างๆนั่นเองครับผมซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นลีกที่มันค่อนข้างที่จะไปถึงจุดสูงสุดเนาะอย่างเช่นถ้าเป็นเบสบอลเนี่ยเราก็ต้องรู้จักเป็นโคชิเองเนาะแต่ถ้าเป็นบาส วอลเลย์บอลนี่ก็จะเป็น ผมจำได้ว่าไฮคิวแกพูดว่าอะไรนะในลีกสูงสุดในจุดสูงสุดของการเป็น นักกีฬาในชั้นมัธยมปลายเขาก็จะมีสายของสายของเขาเนาะNBA เขาก็จะมีเหมือนไม่ใช่ NBA เขาเรียกอะไรนะคุโรโกะอย่างเงี้ยเขาก็จะมีสายของเขามาเหมือนกันนั่นเองครับผมซึ่งนี่ขอตัวพระเอกของเราเนี่ยก็ มีความฝันแบบนั้นเหมือนกันครับผมจนกระทั่งครับผมขึ้นมัธยม มัธยมปลายครับผมก็ได้ทำการสอบติดมาเรียบร้อยแล้วครับผม และก็ท้ายที่สุดก็คือเกิดอุบัติเหตุโดยที่เรายังไม่ทราบเหมือนกันครับว่าอุบัติเหตุนั้นคืออะไรจนกระทั่งตัวของพระเอกของเราเนี่ยหรือว่าซาโตะคุงเนี่ยได้สูญเสียขาข้างซ้ายไปนั่นเองครับผมต้องใส่เป็นขาเทียมอยู่ตลอดเวลาเนาะก็เลยทำให้ตัวของซาโตะคุงเนี่ยเริ่มที่จะพูดน้อยลงหรือว่ามีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นลดน้อยลงครับผมเนื่องจากว่าเริ่มที่จะให้ค่าของตัวเองเนี่ยต่ำมากๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าจะเป็นกรณีของการศึกษากิจกรรมชมรมต่างๆในโรงเรียนด้วยนั่นเองครับแต่ถ้าว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ตัวของซาโตะคุงเนี่ยกลับมายืนด้วยอีกครั้งหนึ่งก็คือการที่ตัวของแกเองเนี่ยครับผมได้ทำการวิ่งครับผมในลิฟต์ชานชาลาหนึ่งในสถานีรถไฟครับผมเกิดการที่อุบัติเหตุเกิดขึ้นครับผมก็คือประตูของรถไฟเนี่ยกำลังจะเลื่อนเข้ามาปิดทับตัวน้องคนนี้ครับผมที่กำลังทำของเล่นเนี่ยตกเข้าไปในซอกระหว่างชานชาลาเนาะก็เลยทำให้เนี่ยซาโตะคุงเนี่ยวิ่งด้วยสุดแรงครับผมเพื่อไปกันประตูไม่ให้หนีบไว้ ก็เลยทำให้ตัวของ ซาโตะคุงเนี่ยวิ่งอีกครั้งหนึ่งครับผมในรอบหลายเดือนเลยนะครับผมที่ทำให้ตัวของเขาเนี่ยเริ่มที่จะรู้สึกถึงว่าร่างกายเขาไม่ได้วิ่งแบบนี้มานานสักเท่าไหร่แล้วนั่นเองครับผมจนกระทั่งตัวของซาโตะคุงครับผมได้มาเจอกับคุณชิโดริครับผมที่เป็นช่างทำแขนขาเทียม อันนี้ก็เป็นเนื้อเรื่องที่จะเริ่มเข้าสู่แกนหลักของเราแล้วนั่นเองครับผมเพราะว่าพระเอกเนี่ยเริ่มที่จะให้ความสนใจในอุปกรณ์กีฬาเสริมสำหรับผู้พิการนั่นเองครับผมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆที่สามารถสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนอวัยวะที่ขาดหายไปเนาะนี่ก็เลยเป็นเหตุหนึ่งครับผมที่ทำให้ตัวของซาโตะคุงเนี่ยเริ่มหันมาให้ความสนใจกับกีฬาประเภทหนึ่งครับผมที่เขามองว่าเขาอาจจะไม่ได้สัมผัสหรือว่าอาจจะไม่ได้เล่นกีฬาชนิดเดิมอย่างเช่นฟุตบอลอีกต่อไปแต่ว่าเขาสามารถเริ่มต้นใหม่กับกีฬาใหม่ได้นั่นเองครับผมนั่นก็คือการวิ่งนั่นเองครับผม นี่ก็เลยเป็นต้นกำเนิดของการเป็นเนื้อเรื่องระหว่างตัวของวิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อยนั่นเองครับผมเพราะว่าซาโตะคุงเนี่ยก็เริ่มให้ความสำคัญกับร่างกายและก็ตัวเองเพิ่มมากขึ้นครับผมจากที่ตอนแรกเนี่ยแกค่อนข้างด้อยค่าประสิทธิภาพทางร่างกายของแกเพราะว่าแกมองว่าตัวแกเองเนี่ยเป็นผู้พิการนั่นเองเนาะก็เลยทำให้ตัวของซาโตะคุงเนี่ยไม่มั่นใจในตัวเองแล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงหรือว่าพบปะกับผู้คนทำกิจกรรมต่างๆนั่นเองครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ผมก็เลยทำให้ตัวของซาโตะคุงเนี่ยเริ่มหันมาเข้าใจแล้วก็ใส่ใจทางด้านกีฬาชมรมการกรีฑานั่นเองครับผมหรือว่าการวิ่งนั่นเองเนาะนี่ก็เลยเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่านะมันค่อนข้าง Life living มากๆเลยอะเราก็จะได้เห็นมุมมองใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นครับผมมิติของตัวละครที่มันเพิ่มเสริมเข้ามาเนี่ยเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวละครที่มีแรงบันดาลใจอยู่แล้วครับผมเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือสำหรับผู้พิการเนี่ยผมต้องใช้คำว่าแรงบันดาลใจเป็นหนึ่งในส่วนส่งเสริมครับผมให้การดำรงชีวิตอยู่เนี่ยเป็นไปได้นะเพราะว่าหลายท่านครับผมที่ผมเคยได้เห็นมาเนี่ยหลายเคสเนาะที่ผู้พิการบางท่านอาจจะยอมแพ้แล้วก็ อาจจะไม่สามารถลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งได้นั่นเองครับผมสิ่งหนึ่งที่จำเป็นมากๆเลยก็คือการให้กำลังใจครับผมหรือว่าสร้างแรง motivate เพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมเราก็จะได้เห็นโลกทัศน์ใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวละครเนี่ยได้เข้าไปจอยในอีเวนต์ต่างๆครับผมเกี่ยวกับการแข่งขันของผู้พิการนั่นเองครับผม ของ disable นะหรือว่า Paralympic ในลักษณะแบบนี้ครับผมก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่า เจ๋งมากๆเลยเราได้เห็นเราได้เปิดโลกใหม่ๆเนาะเราได้ค่อนข้างได้เข้าใจในถึงมิติของอีกฟากหนึ่งที่เราอาจจะไม่เคยเพราะว่ามังงะเนี่ย เอาจริงๆเราก็คงต้องปฏิเสธไม่ได้ครับผมว่ามังงะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะได้เห็นตัวของตัวละครของ พระเอกที่มันค่อนข้างที่จะ over boost มาพลังมาค่อนข้างเยอะเนาะไม่ว่าจะเป็นค่อนข้างอาจจะเป็นการไต่เต้าไปทีละนิดทีละหน่อย หรือว่าอาจจะโชว์ศักยภาพที่แบบนี่แหละอย่างน้อยพลังของตัวเอกเนี่ยจะต้องมาก่อนแต่ว่าวิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อยเนี่ยพระเอกอาจจะ fail เกือบทุกอย่างเลยครับผม based on reality มากๆเลยครับผมอย่างเช่นครั้งแรกที่พระเอกได้ทำการวิ่งอยู่บนสนามเนี่ย พระเอกแกก็วิ่งไปขาเทียมหลุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะ สมจริงในรายละเอียดนะแล้วก็ค่อนข้างเป็นมังงะที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นแนวคล้ายๆชีวิตนะแนวชีวิตแนวโชเน็นหน่อยๆอาจจะจึ๋งหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกได้นะแต่ผมเชื่อว่าถ้านับเป็นเกณฑ์จริงๆเนี่ยมันก็คงเป็นแนวเป็นเกณฑ์ของโชเน็นนั่นแหละครับผมนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นโชเน็นยังอะไรแบบนี้มั้งครับผม <laughs> แต่ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาพิมพ์ภายใต้ ของสำนักพิมพ์อะไรของ แมกกาซีนตัวไหนเนาะอันนี้นะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง Diary Manga ในวันนี้ครับผมสำหรับของวิ่งครั้งใหม่ใจเกินร้อยนั่นเองครับผมทั้ง2เล่มเนาะก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านจริงๆครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย